คลิปทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณบุษรากรวังทองหลางกทมนะครับ สั่งเป็นสามขา มินิเทรนเนอร์นะครับความหนาหนึ่งมิลมาหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปการทดสอบก่อนจัดส่งกันเลยครับ สี่สี่สอง สามขามินิเทรนเนอร์ความหนาหนึ่งมิลลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สะบัดข้อมือแนวตั้งนะครับป้าย โอเค รอบเดียวพอเดี๋ยวมีรอยผ่านครับ สินค้าทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้จัดส่งให้นะครับ ขอบคุณครับ สินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ชมคลิปสอนก่อนเล่นนะครับ